Light for Night สวัสดีครับ พบกับ SCUM ศูนย์จุดหก กันต่อนะ วันนี้ผมจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง Storage นะ หรือกล่องเก็บของครับผม อ่า เราไปดูกันว่ากล่องเก็บของเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร และมันทำอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง Storage นะ อ่า หรือที่เก็บของนะ ผมจะแบ่งเป็นสองหัวข้อนะ หัวข้อแรกคือแบบหีบนะ แบบที่เป็นกล่องอย่างนี้นะครับผมกับแบบที่สองก็คือแบบตู้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันแบบกล่องกันก่อนครับผม แบบกล่องหรือแบบหีบจะมีอยู่สามแบบนะ อ่า แบบไม้ธรรมดา แบบไม้อย่างดี แล้วก็แบบกล่องเหล็กครับผม เรามาดูกันนะวิธีการ craft อ่า เราไปที่หัวข้อนี้เลยนะ นี่นะบูปินนะ อ่า เราก็ craft มา มันจะเป็นปิ้นอยู่นี่นะฟ้าๆไง กดวางครับผม เนี่ยผม แล้วก็เอาวัตถุดิบมาใส่นะ อ่า ตามนี้เลย มีไม้แผ่นนะ อ่า เชือกหรือเถาวัลย์ อ่า หรือได้วัสดุทดแทนอะไรก็ได้นะที่แทนกันได้ แล้วก็ตะปูครับผม มันก็จะออกมาเป็น อ่า นี่นะ กล่องไม้แบบธรรมดานะ อ่า นี่คือ no skill นะ ไม่ต้องมี skill ก็ craft ได้ครับผม ต่อมาครับผม แบบไม้อย่างดีนะ ก็คือเราต้องมี skill อ่า engineer ระดับ medium ครับผม อ่า โอเค จะมีส่วนผสมก็คือเป็นเหล็กผสมกับไม้นะนั่นคือไม้แผ่นแปดนะ แล้วก็แผ่นเหล็กสองแผ่นครับผม มันก็จะออกมาเป็นนี่นะ กล่องไม้อย่างดีนะ แบบผสมเหล็กนะ โอเค ต่อมา อันนี้คือขั้น Advanced เลยนะ เราต้องมี skill Engineer ระดับ Advanced นะครับผม อ่า ถึงจะ craft ได้นะ อ่า โอเค วิธีการ craft ก็คือมีเหล็กนะ เหล็กแผ่นหก หกแผ่นนะ ตะปู แล้วก็กล่องเครื่องมือนะ อะไรก็ได้นะ สามแบบ แบบ craft เอง แบบเล็ก แบบขนาดใหญ่ก็ได้นะ แล้วก็ อ่า แผ่นเพจนี่แผ่นตะกั่วนะ แล้วจะออกมาเป็น อันนี้นะ กล่องเหล็กนะ อย่างดีเลยครับผม มันแตกต่างกันยังไงนะ ก็คือขนาดความจุนะ ความกว้างเท่ากันนะ แต่ความยาวเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เห็นเส้นอ่าสีขาวนี่ไหมฮะ นี่นะ นี่คือมันเลื่อนลงมาได้แค่นี้เองนะ เห็นไหมมัน มันยาวมาก มันยาวมากเลยนะ แต่พอมาดูอีกอันนึง เห็นไหมฮะ มันสั้นลง แต่มันเลื่อนลงไปได้เยอะนะ เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับผม ยิ่งดีก็คือมีหลายนะ มี มันจะใหญ่ขึ้นแล้วมีหลายช่องนะ โอเค อ่า อันนี้ก็คือรูปแบบของ <coughs> กล่อง นะ กล่องหรือหีบนะ เก็บของสามแบบ มันสามารถล็อกได้นะ โดยการ craft อ่า lockpick มานะ lockpick ก็จะมีสามแบบนะ ก็คือแบบเหล็ก อ่า แบบ silver แบบ gold นะ ก็คือตามเกรดเลยนะ ไล่เลยนะ อ่า นี่คือดีสุดนะ ปานกลางแล้วก็คือ อันนี้คือระดับทั่วไปนะ ไหนที่มันล็อกอยู่ตามสถานีตำรวจ อ่า พวกตู้ airdrop อะไรพวกนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ทั่วไปนะ วิธีการ craft นะ แต่ละแบบนะก็คือ เราจะต้องมีแม่กุญแจก่อนครับผม นี่นะ ไอตัวนี้นะ แม่กุญแจเนี่ย อ่า แล้วก็คือแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ก็คือ อ่ะ ดูอย่างนี้ก่อนเลยธรรมดาก่อนเลย ก็คือเราต้องมีแม่กุญแจนี่นะห้าอัน แล้วก็กล่องเครื่องมือครับผม อะไรก็ได้นะ สามแบบนี้ นะแบบ craft เอง แบบใหญ่ แบบเล็ก เออแบบขนาด อ่า เล็กก็ได้นะ โอเค ต่อมา สี silver เออ ผมลืมพูดไปนะ ไอเนี่ย ไอล็อกแรกเนี่ยคือระดับ basic นะ เราต้องมี skill อ่า engineer ระดับ basic นะ ถึงจะ craft ได้นะครับผม ไอล็อกพวกเนี้ย ต่อมา อันนี้คือระดับ medium คือ skill engineer ระดับ medium ก็ใช้แม่กุญแจเพิ่มเข้าไปนะ เป็นสิบตัวนะ อ่า จากตะกี้ห้าตัวเป็นสิบตัว ต่อมาผมล็อกอันสุดท้ายล็อกสีทองนะ คือใช้สิบห้าตัวนะ แต่ใช้ skill engineer ระดับ advanced นะครับผม ถึงจะ craft ได้นะ พอเรา craft ออกมาได้เสร็จปุ๊บ เราก็ลากเลยครับผม ลากมาเห็นไหมผมมันจะเป็นสีเขียวไหมฮะ เราจะ อ่าเช่นเราล็อกตู้เหล็กตัวนี้นะ ไอ้กล่องเหล็กตัวนี้นะ แล้วก็ปล่อยเลย เห็นไหมครับผม มันจะมีคำว่าล็อกนะ กดใส่เลยครับผมก็ล็อกแล้วแค่นี้ อ่ากล่องมันก็ล็อกแล้วครับผม ถ้าจะเอาออกก็กด remove lock ฮะ อ่า ไม่ยากเลย อ่า อันนี้คือ อ่า กล่องนะ ต่อไปผมจะไปพาไปดูนะ กล่องมันทำอะไรได้อีก มันสามารถ ไอ้นี่ได้นะ อ่า สามารถ อ่า เคลื่อนย้ายได้ครับผม อ่า ข้อดีของกล่องก็คือเคลื่อนย้ายได้ เห็นไหมฮะ นะ ลากไปไหนก็ได้ อ่า เห็นไหมครับผม ลากไปไหนก็ได้ครับผม อ่า อ่า แล้วก็สามารถ อ่า เอาขึ้นรถได้ด้วยครับผม อันนี้ผมแบ่งไว้แล้วนะ ให้ดูนะว่ามันเอาจุกล่องเหล็กเนี่ย ขึ้นไปได้กี่กล่องนะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่กล่องนะ อัดได้ถึงสุดสี่กล่อง อ่า แต่ส่วนมากถ้าผมไปฟาร์มเหมือนเช่นไปฟาร์มบังเกอร์เงี้ย ผมก็เอาไปแค่สองนะ สองกล่องนะ แล้วผมก็พอถึงจุดมุ่งหมายปุ๊บผมก็เอาลง อ่า ผมก็ลากนี่นะ ลากเข้าบังเกอร์เลยนะ ไปกันหลายๆคนเลยนะ ลากเลยนะ มันช้อปปิ้งเลยนะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มใส่กล่องแล้วก็ ลากออกมาเลยนะ เนี่ยแต่แล้วก็เอาขึ้นรถครับผม นี่คือข้อดีของกล่องนะ มันย้ายได้ไหมครับผมนะเก็บขึ้นรถไป เสร็จครับผม อ่า โอเค และอีกแบบนึงคือกล่องสามารถฝังดินได้ด้วยครับผมอ่าอย่างเช่นอันนี้ผมใส่สมบัติไปนะ อันนี้คือแบบ อ่า นี่คือสมมตินะ อ่านี่เป็นสมบัตินะ ผมใส่เข้าไปแล้วนะ อ่า แล้วผม อ่า อยากจะเก็บ อ่า ซ่อนสมบัติเอาไว้ เราก็ทำการฝังครับ แต่ต้องมีพลั่วนะผม อ่า เราพลั่วขึ้นมาครับผม กดที่คำว่า บูลลี่เลยครับผม อ่า โอเคนะ นี่คือสำหรับมือใหม่นะ ที่ยังไม่รู้นะ กล่องมันฝังได้นะครับผม เราฝังไปเลยฮะ เผื่อแบบว่าเราไม่มีบ้าน ยังไม่มีบ้านนะ เล่นแบบไม่มีบ้าน แบบผจญภัยไปเรื่อยๆนะ ไม่สร้างวงสร้างบ้าน แล้วก็นี่แหละ ซ่อนสมบัติเอาไว้นะ ตามจุดนะ อ่า แม่ผม การฝังแต่ละครั้งก็ใช้ stamina ครับผม อ่า เห็นไหมครับผม ฝังแล้ว อ่า ตอนนี้คือ อ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงเผื่อแบบเราลืมอ่ะ เราไปที่อื่นอ่ะ แล้วกลับมา อ้าว เราฝังสมบัติไว้ตรงไหน อ่า โอเค ไม่ยากครับผม เราทำบูปินหลอกขึ้นมาฮะ อ่า บูปินหลอกคืออะไร อันนี้ครับผม อ่า เป็นกำแพงนะ เรากด craft ขึ้นมานะ เรากดตั้ง เอายาวประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ ปุ๊บ โอเค แต่เราไม่ต้องกดสร้างนะ เอาไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าบูปินเนี่ย มีแต่เรามองเห็นนะ กับปาร์ตี้เรานะ อ่า เห็นไหมครับ เราเห็นไกลๆ อ้าว เรามองไป อ่า นี่ เราเคยฝังสมบัติไว้ตรงนี้นี่หว่า แล้วก็วิ่งไปเลยแค่นั้นนะครับผม แล้วก็ไปขุด แค่นั้นเองฮะ ไม่ยากเลยครับผม อ่า โอเค ตอนนี้คือ stamina ผมหมดนะ ขอพัก stamina แป๊บนึงครับผม โอเค ระหว่างนี้ เดี๋ยวเราตัดไปดูในหัวข้อที่สองเลยครับผม ไปดู storage แบบตู้ครับผม อ่า ไปเลยครับผม โอเค ต่อมาครับผม ในหัวข้อที่สองนั่นคือ storage แบบตู้นะ อ่า จะมีอยู่สองแบบนะ ที่เราไว้เก็บของนะ ก็คือแบบตัวนี้ครับผม ตู้ไม้ตัวนี้นะ อ่า ตู้ไม้ตัวนี้ครับผม แบบธรรมดา สามารถ craft ได้โดยที่เข้าไปที่นี้ครับผม แต่ต้องใช้ Basic Engineering นะ เราต้องมี skill Engineer ระดับ Basic ก่อนนะครับผม จึงสามารถ craft ได้ฮะ มันจะเป็นบูปินนี้นะ เราตั้งปุ๊บ อ่า แล้วก็ใส่ของเข้าไปฮะ ตามนั้นเลยครับผม ก็คือมีไม้แผ่นแปดนะ แล้วก็น็อตสิบตัว เหล็กสามแผ่น แล้วก็กล่องเครื่องมืออะไรก็ได้นะ สามแบบนะ ใส่เข้าไป มันก็จะออกมาเป็น อ่า ตัวนี้ครับผม ต่อมาครับผม ตู้นี้ อ่า ตู้นี้ก็เป็นตู้ อ่า รู้สึกว่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม จากที่ผมสังเกตนะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อ่า เลื่อนมา โอเค นะ น่าจะพอๆกันนะ อ่า ก็คือหรือว่าตัวนี้ใหญ่กว่าไม่แน่ใจนะ โอเค แต่ว่าคือมันใช้เหมือนกันนะ เก็บของได้เหมือนกัน อ่า แต่คือข้อดีของตู้เก็บของก็คือไอ้ตู้เนี้ยมันสามารถกันกระสุนได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะ โอเค นี่ผมผมจะลองยิงดูนะผมยิงอ่ะผมยิงเข้าไปก่อนนะตรงนี้ อ่ะผมอ่ะเดี๋ยวผมยิงนี่ดีกว่าตรงนี้ผมทำเอาไว้แล้วอ่ะผมยิงนะตรงนี้นะเป็นไม้นะ โอเคยิงเข้าไป เห็นไหมครับผม เส้นกระสุนทะลุเลยนะ อ่ะโอเคผมลองยิงผ่านตู้นะ เห็นไหมครับผม กระสุนไม่ผ่านนะ มันกันกระสุนได้นะนี่คือข้อดีของตู้แบบนี้นะ อ่าแต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายเหมือนหีบเหมือนกล่องได้นะครับผม อ่านี่แหละครับผมคือข้อดีของตู้ครับผม อ่า แล้วก็ตู้ก็สามารถล็อกได้เหมือนกันครับผมก็เหมือนกันนะเรากดลากไปเลยเรามีล็อกวิกก็ใส่เหมือนเดิมครับผมกดล็อก โอเคส่วนถ้าเราจะอ่าถ้าเล่นเนี่ยเป็นมีปาร์ตี้นะเราจะตั้งเป็นอ่าเช่นถ้าเป็นแบบส่วนตัวเราเปิดได้คนเดียวก็ตั้งเป็น private นะมันจะมีคำสั่ง private ขึ้นมา ตั้งเป็น private แล้วก็สามารถเปิดตู้นั้นได้แค่คนเดียวนะแต่ถ้าเกิดจะให้สมาชิกเฉพาะในตี้ก็คือ member นะอ่ากดใช้คำสั่ง member ก็ สมาชิกนะในปาร์ตี้เราก็สามารถใช้ตู้ได้นะใช้กล่องได้ที่เราล็อกไว้นะ โอเค อ่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะก็ฝากกด subscribe และแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ